อันนี้จะมาทำบุญถวาย ไปช่วยน้ำท่วม ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนะ
อาภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังภะลัง
บรรยากาศเลยครับนะ จะบิณฑบาตทั้งตำบลเด้อครับนะตำบลสะเปิบเด้อครับนะ จะบิณฑบาตแล้วก็ถวายข้าวสารอาหารแห้งเนาะน้ำเสื้อผ้าเนาะเอาไปให้ผู้ประสบภัยนะครับนะ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ
เป๊ะเป๊ะเอาใส่รถท่านแล้วก็เอาเข้าไปเข้าไปวัดเลยนะ
เสื้อผ้าเด้อันนี้เสื้อผ้าเอาใส่ไหนไปนะ
ไปนี่ก็ได้ครับ
เอาใส่นี่นะ
เป็นบ่ไปนำติ
บอกเอายก ไปเดี๋ยวไอไป ไปวันอังคารมาแม่นตี
แม่นครับ
เออวันอังคารตอนคืนนะ บรรยากาศนะครับเนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยววันวันอังคารเนาะวันอังคารตอนเย็นนะครับเนี่ย จะ ขนของไปที่จังหวัดเชียงรายเนาะ เดี๋ยวจะไป เชียงรายนะครับนะผมว่าจะไปเชียงรายนะครับนะเดี๋ยวจะไปบริจาคไปช่วยยกของเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงรายนะครับนะวันอังคารเนาะตอนเย็นเนาะ ผมจะไป กับหน่วยงานร่วมกตัญญูนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ นี่เนาะเอาเอาของมาลงแล้วเด้อครับนะ เบิ่งบรรยากาศนะครับนะเดี๋ยวเอาของมาลงแล้วจะคัดแยก คัดแยกแพ็คไปอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาต่อนะครับนะ ลุยครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับนะอันนี้แค่ในตำบลสะเปิบนะครับนะตำบลสะเปิบยังบ่หมดเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป เลี้ยไหลที่คอนอาคารวังสะทองอีกด้วยครับนะ เยอะด้วยครับนะ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วเนาะ ได้เยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่บ้านคอนคันนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ ไปแล้วครับผม เดี๋ยวขอตัวไปค้นข้องกันนะครับนะ